เอ้ยวันนี้จะได้เจอพี่โดเฮ้ยตื่นเต้นจังเลยเดาะบอลโชว์พี่โดเลยนี่เป็นไงพี่โดมาเดาะแข่งกับผมไหมนี่เข้าก็ได้เว้ยนี่ได้เบิดนะแข่งก็เดาะได้เว้ย
About the Premier League here. It's Manchester United.
อ่าอันน่าเดครับอ่าดีใจบ่ครับได้กลับมาแมนยูครับผม
เอ้าไอ้หนูแกมันลูกใครวะ
แม่ผมคิสซื้อคริสโตเฟอร์โคลัมบัสครับ
อ้าวลูกผู้สาวเก่าแต่นี่กูว่าแล้วกูคือคนนาแท้วะ
พี่โดรู้จักแม่หนูบ่คะ
โอ้บ่เด้อบ่ฮู้จักเด้อบาดที่นี่เฮาบ่ได้สุงสิงกับผู้ใดดอก
โอ้ค่ะบ่รู้จักกับบ่เป็นหยังค่ะแต่แม่หนูรู้จักพี่โดอยู่ค่ะ
เออเอาอีกแล้วกูบ่แม่นกูเฮ็ดไข่เฮียไว้นะหมู่นี่อีกแล้วบ่เนาะโอ้ยเสียวสันหลังว่า
พากันเบิ่งดีๆเด้อกูเคลียร์ยากอีกเด้อสู
เออทิดเบิ่งดีเด้อเด็กน้อยซุนี้มันแม่นเด็กลูกผู้ใดเนี่ยกูบ่เกี่ยวเด้ออ๋อจ้าครับจับมือนะครับผมอ๋อมื้อนี้ผมอ่าเอ่อคิมิตครับเอ่อรับหน้าที่กัปตันวันนี้เพื่อนเจอกัน
ไปเฮ้ยพี่โดมามาบอก
โอ้โหเราอยู่ข้างหลังกูนะ
เอ้ยคือบ่อยพี่โดเป็นกัปตันวะ
เออขอมือนึงนะ สุบเบื่อบอกเบิ่งแต่พี่โดเป็นกัปตันนะให้ผู้อื่นเป็นน้ำเนี่ย
เอ้ยอย่าขอลายเส้น
ครับผมกับสี่หนึ่งสองหนึ่งสองคือเก่านั่นแหละครับโค้ชแตกนะครับเนาะแต่ว่ามือนี้นะครับ เพิ่นส่งลูกกอกขน้องนะครับแล้วก็ให้พี่โดนะครับนำทีมน้องๆนะครับลงสนามมือนี้นะครับเดี๋ยวล่อเบิ่งกันนะครับ บัดนี้คู่แข่งเฮานะครับนกขมิ้นเหลืองมาในแผนสี่สามสามนะครับโอ้ยเหลืองอลามนะครับแสบตาเจ้าเจ้าครับผมเอา ไปครับไปชมเกมกันครับผม เอาพี่โดพาน้องๆโชว์ให้เขาเบิ่งนะครับเด้อ
ได้เลยครับโค้ช
โอ้ยเสียดายว่าสิลูกแรงแหกมันได้ไหมให้โค้ชมันไหม
เฮ้ยมันสิมากินไอ้ง่ายๆได้ยังไงเทศเฮ้ย
โอกาสครั้งที่สองกูก็พลาดอีกแล้วโอ้ยเสียดายเด้อกูลืมฝนมาเมื่อเช้านี่ <laughs> บกคมหลายหาย
โอ้ยอะไรมากัดงอนต่อกูเนี่ยกูเลยยิงไม่เข้าเลยอะ
โทษแมงวันแมงบีไปแล้วมึงอ่ะเกือบแล้วกู
โอ้ยพี่พลาดได้ไงวะ
อ้ายระดับพี่โดนี่ยิงว่าเข่าโยสัวเอ้ยเหลือใจ
โอ้ยพลาดได้ยังไงวะเนี่ย
โอ้ยแฮนด์บอลผู้ใดบอกมึงเอามือเล่นบอลจากกับกระบงมันใส่มือผมมันก็เห็นอยู่บอกครับจานมันเป็นลูกเสด็จจะเจอไหมครับโอ้ยเซ็งเลยเอาตัดสินไปแล้วนิ่งไว้ นั่นเห็นบ่ไหนเบิ่งกันนะนั่นมึงกึ่งขึ้นมาให้ยังกล้ามมันนะมันถึกมือโอ้ยจานกับจะมีหนึ่งก็ได้
เอาละวันนี้โค้ชแต๊กเออให้เรารับหน้าที่สังหารจุดโทษเดี๋ยวพี่จะยิงให้พวกน้องๆได้รับชมเป็นขวัญตา เป็นยังไง ล่ะ พี่โด้ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเดิน หลับ กลางอากาศครับ
โอ้ยพี่โด้สุดยอดครับผม
Well, we can see it here again. He's given the keeper the eyes, sent it completely the wrong way.
เดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ดูไอ้น้องเป็นยังไง พักผ่อนให้สบาย ผมคริสเตียโนโรนัลโดเพื่อใครยังไม่รู้จักเนี่ยบัลลอนดอร์ลูกบอลทองคำห้าลูกนะนี่เป็นไงสงกรานต์ปีนี้น้องๆทุกคนไปเล่นที่หน้าบ้านพี่นะ เอากระคุกระมังไปด้วย เอาให้กรรมการเป่าทำไมอ่ะฮะโอ้ยล้ำหน้าโอ้ยท่าส่งสี่อุตส่าห์ส่งบอลให้อย่างเท่ มันรีบวิ่งเกินไปหรือเปล่าไอ้หนูรอก่อนซิ
โอ้ยเสียดายนะใจห้อนไปนิดเดียวขอโทษครับพี่โดครับ จับก่อนก็ได้นะ บ่น่าฟาวเลยเสียดาย เฮ้ยเดี๋ยวขอโชว์เกมโต้กลับเร็วนะเอาวะละต่อบอลมาไหลมาน้องโอ้โหเขาทำอย่างสวยมากจังไดเดบเดบเดบสั้นตรงนี้ปัดเสยโอ้โห โอ้ยจะได้ ไม่ยังคือบ่เข่าอ่ะโอ้ย เหนียวเกิน
Well, I think there's still more to come from them, but they've done okay. They will be
ปาดโอ้โหเล่นโคตรเข่าขากับหมูก็ยังบ่ให้เข่าอยู่เนาะไอ้เอ้ยเจ้ากระใจไล่ครับคอยครับโคตร ปล่อยให้ยังลูกเนี่ยกับบ่ได้เนาะไอ้เอ้ย
เฮ้ยลูกบอลนี่ไปได้ว่ามาวัดพลังกันวัดพลังกันมันก็ได้นี่เป็นไหนคล้องกันมาได้แล้วเว้ยเอาจัดการน้อง
ครับผมโอ้ยลูกที่สาม
ที่บ่ให้กูยิงเขาอีหลีบ่บักกันนี่แม่มึงก็โพดโพดดอกไอ้เอ้ยโอ้ยเหลือใจเด้ โอ้ยโชคไม่เข้าข้างเหลือเกิน นำลูกเดียวมันไม่แก็บใจขออีกสักลูกหนึ่งไม่ได้หรือไงเล่าเออจะได้อะ ป้าจอป่านนี้กูเล่นในเดบ่ได้ยังไงวะปล่อยมันยิงมาใหม่ปล่อยมันมายิงมาอีกสักหนึ่งลูกสองลูกสามลูกปล่อยมาเลย พี่เซฟ ได้ทุกลูกอยู่แล้วโอ้ยนิ้วกูเกือบเคล็ดเอ้ย กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกครับผมเอาผู้สาวครับไทยอย่างครับมากกับผู้ใดครับ
ไทยยังกันเลยต้องไม่อยากอย่างนั้น
เฮ้ย เค อาร์ มันก็เหลือแค่พวกเราแล้วนะที่นำทีมน้องๆนะได้ครับพี่โดเราจะพาน้องๆสู่ชัยชนะครับสู้ต่อไป จงถวายหัวใจซะ
ได้บ่เนาะน้ำหวานนะน้ำตาลนะได้บ่น้ำหวานน้ำตาลนะบ่ไหวแล้ววินหัวแล้วเนี่ย
เอาวันหนึ่งเรียกว่าสองลูกค้าน้ำตาลตกเอามาส่งด่วนเลยโอเค
Restarts. Genuine chance. Oh, superb.
จอป่านนี้มันเสียบได้จังไดโอ้กูเงิดเด้ โอ้ป่าโถ
Possession. Can they get a chance to equalise?
โอ้ยพี่เดชแล้วก็เซฟแต่ว่าซัดมาอีกซัดมาอีกเรื่อยๆเลยพี่ไม่ได้หวั่นเลยน้อง จุดโทษเอาบอลมาตั้งเดียวนี่เฮ้ยไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเราผิดพลาดกันได้นะพี่โด้ปลอบใจน้องหน่อยเฮ้ยไม่เป็นไร
ไอ้ผมพลาดแล้วครับไอ้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้นะไอ้หนู
ผมลูกกอกขน้องโคตรแตกกับเอทีมเสียจุดโทษครับผม ที่ถือตีเสมอบ่เนาะกัดเล็บเครียด
เอาเลยนะขออนุญาตตีเสมอนะพี่เดโอ้โหมึงปัดได้ยังไงวะ
โอ้โหกูเงืด
ก็บอกพวกนายแล้ววันนี้พี่ของขึ้นไอ้น้อง เมื่อกี้พวกแกทำน้องฉันเสียขวัญจะขอยิงปัดใส่ก้อยโอ้โหปาดปัดได้ยังไงวะ
สุดไปแล้วหลุดมาได้ยังไงพี่โดได้เนี่ยเกือบเป็นกูมุนเนเล่แล้วบางอย่างเนี่ยโอ้ยเกือบแล้วกู นี่มันคริสเตียโนโรนัลโดเดสู สูปล่อยมาได้ยังไงเกือบแล้วกู
แมนยูเปลี่ยนตัวครับผม
นั่นนี่บอกกูถือโค้ชแตกเปลี่ยนออกซ้ำเอ้ยไปไปไปเล่นแดนไป ขอโทษนะครับโค้ชใช้แว่นดำจุยนะครับเนาะ
อืมมึงเนี่ย พี่ไม่ไหวแล้วไปเบนจามินลงไปแทน
ไปเลยแล่นตามไล่มาเลยโอเคอ้าวพี่โดออกแล้วบอกขอถ่ายรูปนะครับบูโน่ลงเอ้ยเยี่ยม
Chance here. Counter-attack coming, away they go.
เอาเฮ้ยโตกลับเร็วนี่ว่าไหนลองมึงกันนะเอาซัดไปทั้งหน้าเอาละครับเบนจามินเชสโกตีคู่มากกับละมุนห้อยรุ่นครับ ใจเอาไปละมุนละมุนกระชากไปเอาจังไดครับลูกนี้ซัดเปียงเรียบร้อยติดเซฟโอ้โหแม่มึงเออจะได้ครับ
Lovely incisive ball.
อ้าวเฮ้ยสวนกลับกูหลุดเดียวนี่ว่ายิงลูกนี้นะตามก้น
เสาแม่ง ปวดกระบาลเลยกู จะได้ครับโอ้ย
Unlucky, but he's going to be disappointed not to score.
Equaliser could be on the card. He's in here.
เอาละขอสัตว์อีกจังลูกหนึ่งโอ้ยหวังจะตีเสมอมันตื่นเต้นเองก็ได้แล้วโอ้จะได้ ระยะนี้ โอ้ยเสียดาย
กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันแมนยูและพี่โดพาน้องๆนำชนะเสือนชนะไป หนึ่งศูนย์ ครับผม
โอ้ไอ้กินยากอยู่เด้เนาะครับเนาะเจ้าเนี่ยเนาะ มึงก็ใส่สุดดำไปมึงจะไปงานดำเนี่ยล่ะ ครับ อาจารย์ใจ
โอ้ยตีเสมอเนี่ยก็บ่ได้
พี่โดครับนำทัพได้เยี่ยมครับผมสุดยอดครับไอ้
เออเป็นไงหนูเฮ้ย
สุดยอดไอ้ตบมือไอ้ครับ
เอ้ยตบมือพี่หน่อยเฮ้ย พี่ก็เป็นผู้นำเสมอนั่นแหละ เฮ้ยสะใจเว้ยเฉือนชนะไปหนึ่งลูกเว้ย
เจ้ามือนี่เสียบได้ทุกลูกเลยเนาะเด
ผมอยากจะบอกเอ้ยว่ามีผมไว้ไม่แพ้ครับผม <laughs>